สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับรายการยูทูบเบอร์Ǝกำนัน แป้งคนนี้นะคะ คนที่ยังไม่ดังนะคะ <laughs> แต่ก็ถ่ายดีๆนะคะโอเคค่ะวันนี้นะคะ พี่ก็จะมาแจ้งว่า เท่าที่พี่ให้ อะไรนะวันนั้นให้คำสัญญากับพี่บิลลี่ไปวันนี้พี่ก็ได้ทำตามสัญญานะคะ แต่ยัง ให้แบบของยังพี่บินยัง เลือกมาไม่เยอะเลยได้แค่ไม่กี่อย่างเองนะคะ ก็เซอร์ไพรส์ไปเลยก็คือ ชุดแต่งน้องสนิมนะคะ แต่วันนี้ได้แค่3ชิ้นแค่นั้นนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่า จะสั่งจากเจ้าไหน เพราะว่าเรายังไม่เคยสั่งเลย ก็เป็นครั้งแรกของพี่บินลี่เขานะคะสำหรับวันนี้นะคะ พี่ก็จะมาโชว์ให้น้องๆดู มาแล้วนะคะ ของเพิ่งมาถึงที่นี่เลยนะคะมาไกลมากเลยจากภาคอีสาน ให้น้องๆเดาคืออะไรเซตแรกนะคะ จริงๆอ่ะพี่บินเขาสั่งชุดไฟมาสั่งไฟมา ไฟอะไรนะคะพี่บิน
ไฟ หน้า
แล้วไปไหนแล้วอ่ะ
คือแม่งไฟหน้าของบังลมมันมีสองดวงใช่ไหม
ใช่ค่ะพี่บิน
เขาก็ถามว่าเอาสองดวงหรือว่าหนึ่งดวง
ผู้เชี่ยวชาญตอบว่า
หนึ่งดวง <laughs> แม่งก็เลยแป๊กเลย ใส่ไม่ได้เลยเออ เดี๋ยวจะดัดแปลงว่าจะใส่ข้างหลังดีไหมอะไรเงี้ย
ไม่ใส่ตรงเนี้ยเวลาขับรถเห็นไหมเวลาไปส่องเขียดอะ ส่อง
บ้านนั้น <laughs> มึงจะเป็นไอรอนแมนเหรอ
ไอรอนแมนมันเท่มันอยู่ตรงหน้าอก
แล้วก็รัดหน้าอกก็ได้
บ้า เนี่ยไปส่องเขียดโอเคค่ะเดี๋ยวพี่จะมาแกะให้น้องๆดูกันว่ามันมีอะไร3ชิ้นนี่แพงมากนะคะพี่ถึงกล้าลงทุน3ชิ้น100นะคะ
สามชิ้นร้อยพ่อ เอาเร็วสิน้องๆรออยู่ คือสั่งไฟเขาก็ถามว่าเอาสองดวงหรือว่าหนึ่งดวงอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ อะไร
สีน่ารักมากเลยอ่ะ
สีน่ารักเหรอเฮ้ยคืออะไรอ่ะอยากดูอ่ะ
ใช่ พี่บิน
เฮ้ย เฮ้ย
อย่ารู้กูปวดขี้เลย
ในห้องน้ำอยู่นี่เองแม่ง
พี่บินไม่ปวดขี้จริง
ลุ้นจนปวดขี้เลยเหรอ
ไม่
เอาเปิดดีๆเปิดดีๆเฮ้ย
อุ๊ แรง
บอกเลยว่าราคาเนี่ยน้องๆจับต้องได้นะ
ใช่ค่ะ3ชิ้น100นะคะ
เฮ้ยมึงก็3 ชิ้นร้อยบ้าอะไรล่ะ
หุยอ่ะ
อะไร
หุยอ่ะ
มึงอะไรมึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยฮะ กูถามมึงจริงเหรอ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่บินของใหม่มากคุณ
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรอันนี้คืออะไร บังโซ่หลังเย็ดเข้ ลายอะไรวะเนี่ย เย็ดสีอย่างเปรี้ยว เฮ้ย อะไรมึงงงอะไรเนี่ยอีแป้ง
ขอแกะดูเถอะ
ลองแกะดูแกะเลย เย็ดเข้
พี่แป้งเป็นคนชอบแกะของนะของถ้าพี่แป้งได้สั่งอะไรนะไม่ว่าจะเป็นของพี่แป้งเนี่ยเป็นพวกเครื่องสำอางนะแกะไม่ถูกใจแม่งกูด่าทักด่าร้านเลยอะจริง
เย้เค
ไม่ตรงปก
อันนี้ถูกไหม ถูกใจไหม
อันนี้พี่บินสั่งนะคะพี่แป้งไม่อาจริอาจด่าได้
<laughs> ดู เฮ้ยสีอย่างเปรี้ยวเย็ดเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อันเนี้ย ถ้าคิดสภาพที่มันเป็นสีรถ
เฮ้ย
ได้
เข้ากันไหมวะ
ได้ปะ
เข้าไหม
พี่แป้งว่าสวยนะคือแป้งอะชอบสีนี้ตั้งแต่ MT แล้วใช่ไหมที่แป้งเคยพูด
อ่าใช่ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยแค่อะไร เดี๋ยวแกดูเดี๋ยวแกให้ดูนะ
นี่คือครอบสเตอร์หน้า เอเค อย่างเฟี้ยวเฟี้ยวจัด
แป้งว่ามันเข้ากับสีรถ
อันนี้บอกเลยว่าราคาไม่เท่าไหร่นะครับผมราคาไม่ถึง
เดี๋ยวค่อยเฉลยแล้วกันเดี๋ยวดูก่อน
เออเดี๋ยวแล้วก็
อุ้ยอันนี้ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ คุณหอ
สวยไหม
พี่ว่าไงเดี๋ยวไปครอบดูเอาไปครอบดู
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาไปวัดดูซิมันครอบยังไงอ่ะ
เย็ดเค แป้งเอาไป
ไปไหน
สีปี๊ดมากเลยอะ เอามาอีกชิ้นหนึ่งคืออะไรวะอยากดูแล้วว่ะ
ชิ้นหนึ่งนะคะ ไฟ
เฮ้ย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 
ถุงมันเก่ามากเดี๋ยวแกะให้ดู ดูฝุ่นนะคะ
<laughs> ก็คือ เขาได้ ของค้างสต็อกนานแล้วกูดูสีท่าแล้ว
มันก็เลยมาถึงมึงแบบราคา3 ชิ้น 100นะคะ
เออ เฮ้ยโคตรแจ่มอ่ะทุกคนเอาตรงนะเนี่ยดูดิ อันนี้ก็เป็นฝาครอบคลัตช์เนาะ
สวย อ่ะประมูลค่ะน้องๆ3 ชิ้น 100นะคะวันนี้3 ชิ้น 100ไม่ขายนะคะไปเลยค่ะ
ไอสัตว์กูซื้อมาตั้งหลายบาท
หยอกหยอกนะคะแป้งเป็นคนชอบขายของ
นี่ก็ มี3ชิ้นนะครับบังโซ่หลังครอบสเตอร์หน้าแล้วก็ ครอบฝาคลัตช์เยสเท
อุ้ยแต่เดี๋ยว stop ก่อนเดี๋ยวน้องเขาคิดว่าเฮ้ยทำไมพี่แป้ง ท้าแล้วทำไมให้พี่บิลลี่แค่นี้ไม่ได้มีแค่นี้นะคะเซ็ตใหญ่ยังมีนะคะ
แต่ตอนนี้ยังไม่ถูกใจไง หาที่ยังไม่ถูกใจ
ใช่ ยังเป็นที่ถกเถียงนะคะกับพี่บิลลี่อยู่นะคะว่าจะเอาสีอะไรนะคะเป็นเซตใหญ่เลยนะคะ
ใช
อันนี้ยังมาไม่ถึงเนาะ
่ ยัง
อันนี้ยังมาไม่ถึง
ใช่ยังมาไม่ถึง
โอเค
โอ้โหมึงวางได้เสียงดังมากอีสันขวาน เอ้าดู โอ้โหแจ่มมาก
โอ้
ผมไม่ได้ อะไร คำนึงถึงเรื่องความคงทนนะผมเน้นสีแบบแจ่ม
ใช่ เน้นสีนะคะเน้นสี
เน้นสี
ถ้าดูความคงทนก็ตามนั้น
แล้วกัน มันก็ตามนั้นแหละราคาเท่านี้นะครับราคา3ชิ้นนี้ไม่ถึง800แล้วกัน ไม่ถึง800นะครับผมเฮ้ยถึงพันปะวะ งงแล้วว่ะ
ไม่อันเนี้ยถึงถ้ารวมไฟรวมอะไรนู่นคืออันนี้แค่ไม่เท่าไหร่เอง
เออใช่เออใช่
อย่าลืมนะมึงซื้อไฟอันเดียว <laughs> ทำเป็นเก่งอีก
<laughs> นี่นะครับผมโอเค เดี๋ยว ไปชมคลิปของพี่แล้วกันช่องบิลลี่อิตาโย๊ะนะฮะ
ใช่เพราะพี่บินอ่ะงานนี้พี่บินเขาจะแกะเองนะแกะเองทำเอง
อันนี้ก็
ก็ไม่รู้สินะคือขับไปหลุดไปอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าใครอยากได้เห็นของแต่งก่อนเนี่ยก็เอามาชมช่องกำนันแป้งได้เลยเพราะว่ามันจะแม่งพอพี่หลับอยู่แม่งมันชอบมารับของก่อนเว้ยแล้ว กูเลยอยากจะเบิร์ดกระโหลกจริงๆเลย
แต่ว่าเซตใหญ่ยังไม่มานะคะเซตใหญ่น้องๆรอไปก่อนนะคะเขายังไม่ส่งมานะคะ
ใช
เพราะว่ากำลังสั่งสีจากต่างประเทศมานะคะยังไม่ขึ้นเครื่องยังทำพาสปอร์ตไม่ได้เลย
่ โอ้ยห่าสันขวานมึงก็พูดเกินว่ะ
โอเคค่ะแต่สำหรับสองสีเนี่ยพี่แป้งชอบสีนี้
<laughs> นี่ สีเลมอนเนาะ
ใช่ แต่มันก็เข้ากันนะไม่ว่าจะเป็นหมวกกันน็อกหรืออะไรมันจะอยู่คู่กันตลอดนะสองสีเนี่ย
อ๋อ
ใช่ไหม
หมวกกันน็อกเราสีส้มด้วย
ใคร
หมวกกันน็อกเราอะ
ถาม
เอ้า
ไม่ได้ถามเลยนะคะแป้งแค่บอกว่า
กูอยากตอบอะทำไมอะ
บาทเลย
เนี่ยสีเลมอนสีส้มเนี่ยลายเขาเรียกว่าลายลอสซี่ป่ะ ไม่ใช่ป่ะลายคล้ายๆลายลอสซี่อะไม่ใช่มั้ง น่าจะเป็นลายนั้นแหละลายนี้แหละ
ไป คุยกับแป้ง
ก็คือใครมองสีรถที่แบบว่าเข้ากับลายเนี่ยลาย3ชิ้นที่ผมสั่งมาเนี่ยคอมเมนต์กันมาด้านใต้นะว่า
ใช่เพราะเซตใหญ่ที่ให้พี่บินก็คือ ชุดสีนะคะคือ เนี่ยค่ะจะเปลี่ยนสี ก็ทำสีเหลืองให้แล้วพี่บินบอกไม่ชอบอย่างเงี้ยโอ้โหไม่พอใจพี่แป้งใหญ่เลย
สีเหลืองแบบนั้นสีอย่างกับขี้
สีเหลืองอ่อนด้วยนะบอกเลย
เหลืองอ่อยไอ้เหี้ย
ใช่ก็คือที่สั่งอันนี้มาก่อนเนี่ยเพราะว่าพี่ตัดสินใจ ชุดสียังไม่ได้เลยคือสีอะไร
อ่า
ที่คิดอยู่เพราะว่า เราก็ สีอ่ะเดี๋ยวนี้ก็คือมีคนทำเยอะเนาะแต่เราก็อยากได้แบบเอ้ย เราทำทั้งทีเราก็อยากได้แปลกแหวกแนวไปเลยเพราะเราทำครั้งเนี้ยคือเราจะไม่ทำอีกแล้วอย่างเงี้ย
อ่า
ใช่ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งที่ถึงจะกลับมาทำอย่างเงี้ยอะไรประมาณนี้แหละ
ชาติหน้าละกันมึงอะ
จ้ะ โอเคค่ะใครรักพี่ชอบพี่นะคะช่วยกดไลค์กด subscribe ให้กำนันแป้งด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ